อย่างเงี้ย
เออเมื่อ
ก็ยองกะ ลองได้หรอตามไปยองเอาใส่เซฟไปเนี่ย
โอเค
กุมหน้าล็อกไว้กุมหน้าล็อกไว้
ไปเลย
สัตว์ สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ บอกบอกบอก สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ ทำกะ มาก่อน
มาอยู่มา
เก็บอันกันนี้ก่อนหน้าดินกันนี้ก่อน
โอ้ขำมาแล้วกระบะ
มาอยู่มาอยู่
มาอยู่
เก็บหน้าดินกันนี้ก่อน
บดเก็บนะบดเก็บ มาอยู่
โต ปล่อยไปตัวเดียว เอาเจ๊บอกแล้วมันออกขั้นตะกี้นะ
นี่ เอาใส่เฮ้ย
เขียวครับเข้าบะโคก็บอกเฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ มีเฮครับมีเฮ ริวคิวหน่อย หน้าดินมันไหลไปตัววะ มาละ ใจเย็น
โอ้ขำเฮ้ยนก
ปล่อยเหรอ เออ
ไอ้เชี่ยขำ
ปล่อยแล้วเผื่อมันออก ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
สัตว์
ครับ
ขำ
เออเรียบร้อย
โอ้ย
มีท่านอยู่เหรอ
สัตว์เอ้ย
<laughs>
แม่งเฮ้ย
มาก่อน คิดว่ามันมีท่านก่อน
มาอยู่มาอยู่
มามั้งก่อน งัดขึ้นมาโอ้โหปูดไปแล้ว
โอ้
คำดัด มานี่คือไม้หรือว่าอย่างกับหูป๋า
บุดไปละ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นไม้หรือป๋า
ป่า ตึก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 มาอยู่เฮ้ย
ไทยลวดคำไม้ตัว
เฮ้ย
สต็อปบอ
อืม
ฝาก